สามนาทีพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับสามนาทีเริ่มครับ
ครับการเมืองนะครับเราต้องมองว่าเป็นเรื่องสนุก เราเป็นมองว่าเป็นเรื่องของบ้านเมืองที่จะช่วยกันบริหาร นะครับมุมมองนั้นของคนรุ่นใหม่หรือนักการเมืองใดๆก็แล้วแต่ผมขอฝากเอาไว้ก่อนนะครับว่า รุ่นใหม่ ก็ต้องมีประสบการณ์เข้าไปบ้างอย่าทำอะไรรวดเร็วนัก รุ่นเก่าใจเย็นครับฟังนะครับรุ่นเก่าก็มีประสบการณ์ก็ปรับเข้าหารุ่นใหม่หน่อยใช่ไหม อ่าอันนี้แสดงว่าชอบใจโควิดเราสู้กันมาสี่ปี นะครับสี่ปีที่สู้มานั้นเนี่ย ท่านลำบากนักธุรกิจลำบากทั่วโลกลำบากหมดเพราะว่าโควิด เราไม่มีเงินคนไม่มีเงินมันก็ต้องด่ามันก็ต้องว่าถูกไหมครับ หลังจากโควิดมาแล้วเมืองเปิดเมืองพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาไหมทั่วประเทศแหล่งท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเข้ามาหมดตอนนี้ท่านเริ่มมีตังค์ไหม สิ่งที่ทำมาพัฒนามาอีสานเป็นไงรถไฟความเร็วสูงก็ไป อี อี ซี ก็มาใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ ถามว่า พูดพูดกันเนี่ยรับไม่ได้ถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหม เออท่านต้องเปิดใจเออว่าจริงๆอ่ะท่านได้ไหม บัตรสวัสดิการนะได้ไหมนั่งในนี้ต้องมี เออทอบแม่ เราอยู่เมืองพัทยาเปล่า นักท่องเที่ยวมายัง ได้ได้เงินเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไหม อ่าใครโกหกตกนรก